Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is insanity, why are you my clarity?
รถพี่อุ้มกลับไปเลย
โอ้ยไม่ระเบิดหรอกแค่นั้นน่ะทำอะไรกูรถไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปไปไป ไปโอ๊ตเร็ว
เอ้า
บอก
ไอ้เหี้ยระเบิด
ไอ้ตายเองมันระเบิดใส่กูตายเอง
ไอ้ควาย
มันบอกแล้วมันทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ยังไม่ทันกดเหี้ยอะไรเลยแม่งระเบิดเองเฉยเลยพี่ออฟยิงเลย
ไอ้ควาย
รถกูมันอืด
เหี้ยแม่งเป็นไม้
โอ้ยเอาไอ้สัตว์หมดเลย
ตบตบตบ ตบด้วยกูล้มเอง
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรมึงไอ้เคน
กูมีเพื่อนอะไร
เคนทำอะไรของมึงอ่ะ
มีเพื่อน
ไอ้เชี่ยนึกว่า RPG
ยิงเอาถ้าเกิดตายเองกูไปละ
ไอ้สัตว์ รอด้วยรอด้วย
ไอ้
โอ้ย
มาเคนขึ้นขึ้นขึ้นเอา
โอ้ยไอ้เหี้ย NPC เหยียบหัวกู NPC เหยียบหัวกู ไอ้เหี้ย
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
สิบเรือยิงโดนสิบเรือยิง
เอาเหี้ยมันทำไมทหารโดนรถ
ไป
NPC อ่ะ
กด E อีเอาติดดาวเลย แอมไปทำลายรถเขา
เหี้ยชนกันเองก็ติดดาวหวยเลย
วันนี้จะมาถึงไหมเนี่ย
เฮ้ยด้านหน้าไอโอ๊ตด้านหน้าไอโอ๊ต
เฮ้ย
ไอโอ๊ตอีกทีนึงไอโอ๊ตไม่ต้องไอ้สัตว์ตายแล้วไอ้เหี้ยรถบินได้เฮ้ยไอ้สัตว์
เหี้ย เอาตายเลย
เฮ้ยรถบินได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้อยู่บนท้องฟ้าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า เอาถึงหมู่บ้านชีเปลือยพอดีเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไหลลงไปเลย
ไหลลงไหลลงไปขับไปหาเขาหน่อยอ่ะ
เหี้ยเมื่อกี้ก็
ยาวสนามเหนื่อยเลย
พี่เต้ยสุขสันต์วันปีใหม่พี่
หน้าหงาย
ไอ้เหี้ยเอาไอ้โอ้ยสัตว์
เอาเหี้ยผิดเหี้ยผิดคน
น้ำหมดเดี๋ยวไปเติมน้ำแป๊บนึง
360 องศา
ลิ้นเหรอ เอา
นับไปถึง3ใครยิงก่อนตายเหมือนคาวบอยเหมือนคาวบอยมา เราเล่นเหมือนคาวบอยมา พี่อ๊อฟอยู่ไหนวะมาตรงนี้
ต้องหันหลังก่อน
เราต้องหันหลังกันนะ
เออแล้วเอา9กี่9ดิ29แล้วกัน
29นะหันหลัง
29
1 2 3 4 5 6 7ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย เย้ ไอ้
เย่
NPC ไอ้ เพิ่ง 99อยู่ไม่ใช่เดี๋ยวพี่อ๊อฟ
ไอ้เหี้ย NPC
ไปโอ้โห โอ้ย ขับได้เสียวมากขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเร็วเร็ว
ไอ้มึงจอดมึงจอดมึงจอด
ตำรวจจะเป่าหัวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นมาไม่ได้เดี๋ยวติดดาว
แม่
ดอกไม้ไฟตำรวจดิพี่ออฟอยู่ไหนวะ
จอด
เอาไปไล่ขึ้นมาดิเร็วรีบไปแล้วเนี่ย
เอาพี่ออฟหายไปไหนอ่ะ
เออ
ตายทั้งรถ จอดจอดจอดมันขึ้นดีจอดมันขึ้นดี
ขึ้นมาดิเออ เดี๋ยวติดดาวกันหมดเดี๋ยวเอาเหี้ยโดนกระชากลงรถแล้วกู
เอาไอออฟไอเหี้ยติดดาวอีกเอาหาดาวให้กูอีกแล้ว
<laughs> ดีลากกระชากลงรถมาขอบคุณมากเลย
โอ้โหย
กับดาวให้
รถ เป็นไงเกม GTA แม่งมีหมาหอนด้วยเห็นปะ ไปเล่นไป
ใช่อะ
สนใจลงน้ำไหมพี่ล้างรถ
ไม่เป็นไร ไปฮะโหนี่ขับตายเขาตรงสะพาน
ไอโอ๊ตเลิกหอนดิหอนทำไมอ่ะ
โอ้ยสัตว์ เอาอีกแล้ว
<laughs>
กันอีกแล้ว
กูปิดไมค์อยู่ยัดแค่
อ๋อเหรอ
กูได้ไง
แม่ยิบ
แม่ยิ้มมีความสุขใช่ไหมพี่
เหี้ย ไหลลงน้ำไหลลงน้ำ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทุกวันนะหมาหอนทุกวันนะ
เฮ้ย
ไอสัตว์ลงก่อน <laughs> มุดหัวก่อน
อย่าเพิ่งลงเกสมึงไม่เชื่อใจพี่เหรอ
<laughs> เออเชื่อใจก็ได้ไป
ไปเลย
เอ้าไอ้ยังขึ้นไม่ได้วะ
อ๋อดูฮะ รู้จักเตอร์สตันแมนไหมฮะ ไป
เย้ ไอ้ยกูตายเลยไอ้สัตว์
กลาง
หน้าจอนะเอ้ยเครื่องยังทำงานอยู่เครื่องยังทำงานอยู่เครื่องทำงานดับไปแล้ว
โอ้อะไรของพี่เต้ยเนี่ยอุตส่าห์ไว้ใจตายห่าเลยไอ้หัวจุ่มน้ำตายแต่
ไอสัตว์เอ้ยกูรถมาแช่น้ำเลยรถเห็นรถมันสนิมขึ้น
อ๋อ
โอ้ยปล่อยไรตักว่าเอา
แปะแม่งเลย
เอาเป็นเอามองไม่เห็นเนี่ยอยู่ในพุ่มไม้เลยมองไม่เห็น แหมไปอยู่ในพุ่มไม้ทำไมเนี่ย
มองไม่เห็นเหรอ
เอ้ยเย็นแค่
มองไม่เห็นเหรอ
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
รถเราต้องรู้จักการติดโทโบ ต้องลงมาก่อนเกณฑ์ ลงมาก่อน เป็นสูตรใหม่ถ้าแปะนี้ว่าจะแฮมันจะแรงขึ้น
เฮ้ยใช่เหรอพี่ไป
ลองขึ้นมา ไปไป พี่จะขับผ่านอุโมงค์ ไปเลยไอ้สัส
อี
ไอ้เหี้ยเอาหายไปไหนวะ เอารถแค่เอาตายเหรอ
ตายเลยสิ ตายดิ กระโดดลงไม่ทัน
แอน
ก็นึกว่าจะใช้แผนพีชีพไม่ใช่เลยกระโดดลงรถ What the fuck
รออีก5 นาที
เอาพูไปอันหนึ่งไป
ล่อแม่งเลยล่อแม่งเลย
โอ้ยเย็นแค่ ไอโฮสไอสัตว์
เท่ไหมล่ะ
อ้าว
โอ้โหเชี่ยโคตรสูงเลย
เพื่อนเรียกใคร
ไปเอาอาโม่มา
โอ้ยไอ้สัตว์ละเอียดไอ้
โอ้ย เฮ้ยมันงัดได้สูงขนาดนั้นเลยวะ
ไอ้พี่เต้ยบาดเจ็บขอผ่าตัดหน่อย
เดี๋ยวขออยู่บนรถหน่อยเดี๋ยวขออยู่บนหลังรถไอออฟก่อน ไหนพี่อยู่ข้างหลังรถหน่อยดิ
เอาอยู่ด้วยอยู่ด้วยไป
ไปเดี๋ยว
เย็ดดีเออ
เอาใหม่
กระเด็นกระดอ
เดี๋ยวด้วย
ไปเดี๋ยวบินพร้อมกัน
เฮ้ยพี่เต้ยเป็นไรพี่
โอ้ยโยก ได้ ไปยิงกูใช่ไหมทหาร เฮ้ยโอ้โหเฮียทำไมมึงเอวโยกอะ
<laughs> เฮ้ยเป็นไรพี่เป็นไรพี่เต้ยเป็นไรพี่
เฮ้ยเดี๋ยวลองเปิดประตูหน่อย
เอ้ยเอ้ย
เอา
ผมบอกไล่
ชนตำรวจ
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
เอา ตาย
โอ้ยโดนตำรวจยิงตายสัส
นั่นแหละที่สำหรับนั่งไง เนี่ยแม่โอ้โหอยู่ด้วย
เฮียกระเด็นเลยสัส
ลงเลย
ขึ้นดิ
ไม่
เฮียที่ของมึงเนี่ยสัตว์ที่ของมึงอยู่ในนรกไอ้เหี้ย
เฮียหน้าสั่นเลยอ๋อรีบขึ้นมาตำรวจมาแล้ว รีบขึ้นมาเร็วดังนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนไปขึ้นเขาชีเปลือยกันดีกว่า ไปขึ้นเขาชีเปลือยกัน ตามทางขึ้นได้ไหมโอ๊ต
อุ้ย
ได้แม่นนะ
ไอ้เหี้ยปลาตายเอา
เอ้า
ไม่ต้องไรสัตว์ เหี้ยโอ้ยปลาอย่างว่าวอ่ะปลาไต่ตัวเองอ่ะ
เลยนะ
ไปบ้านเราบ้านชีเปลือยเลย
เหี้ย ที่มันทาง
ไปไปไปกันได้ไป
เอ้ย พี่เต้ยรถพี่เต้ยระเบิดแล้ว
ไม่ต้องฆ่าคะแนนเยอะก็ฆ่ากันเลย
เดี๋ยวแล้วกูลงน้ำมาแล้ว
เออ